รายการ Morning Entertain เรามีนัดกันทุกวันเลย
อยากรู้มาก
ดีครับ ก็ต้องรอติดตามชมครับ
ได้ฟินแน่นอน
ชาวแฟชั่นกูรูนะคะ
Hollywood News วันนี้นะครับผม
TVPOOL Special
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
เมื่อช่วงเช้าวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา วงการบันเทิงก็ได้มีข่าวดีเพราะว่าหนุ่มแบงค์แห่งวงแบ็ควานิลาได้ควงคู่จูงมือกับสาวไอซ์จีรนันท์ตกลงโอเค say yes ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน และก็จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์มงคลสมรสท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นของเพื่อนๆ และก็แขกที่มาร่วมแสดงความยินดี วันนี้TVPOOL Special เลยขอตามกระแสไปรู้จักคู่รักคู่นี้ให้มากขึ้น แต่จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า เริ่มที่เจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างหนุ่มแบงค์อธิกิจพริ้งพร้อม หรือหนุ่มแบงค์แบ็ควานิลา โดยหนุ่มแบงค์โด่งดังมีชื่อเสียงจากวงดนตรีในชื่อวงว่าแบ็ควานิลา โดยรับตำแหน่งเป็นนักร้องนำ หลังจากนั้นก็มีผลงานอื่นๆในวงการทยอยเข้ามายังถ่ายแบบถ่ายโฆษณา และผลงานการแสดงละครอย่างเช่น ท้องประกายแสดและเรื่องสุดรักพลิกล็อก ข้ามมาที่ฝ่ายเจ้าสาวคนสวยกันบ้างสำหรับสาวไอซ์จีรนันท์หรือณพัชรินทร์ปีดากุลลูกสาวคนโตของตลกชื่อดังค่อมชวนชื่น เข้าสู่วงการจากงานโพสต์ท่าถ่ายแบบหวือหวาลงนิตยสารหลายฉบับจนหนุ่มๆหลายคนยกให้เป็น sexy star ในดวงใจ ก่อนจะก้าวมาสู่งานแสดงอย่างซิทคอมเรื่องหมู่เด็ดเจ็ดสรตีและคอนคุณหนูฉันทนา และภาพยนตร์กองพันทหารคึกคืนทอทหารคึกคักจ้า โดยหลังจากบ่มความรักของทั้งคู่ที่กระถือเลิกงามยามดีลั่นระฆังวิวาห์งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งคู่เลยนะ
ทีวีพูล Special
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
ด้วยบุคลิกที่ดูเป็นสาวร่าเริงอารมณ์ดียิ้มเก่ง คงเป็นเหตุผลง่ายๆค่ะ ที่ทำให้สาวแพตตี้อังสุมารินของใจใครหลายๆคน และล่าสุดกับผลงานซีรีส์ยอดฮิตที่กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ว่าแล้วไม่รอช้าจ้า ไปรู้จักสาวแพตตี้ให้มากขึ้น ไปดูกันเลย แพตตี้อังสุมาลินสิริพัฒน์ศักดิ์เมธาเกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2534 โดยสาวแพตตี้อังสุมาลินเข้าสู่วงการบันเทิงจากงานถ่ายแบบนิตยสารแฟชั่นก่อนจะเริ่มผลงานการแสดงจากการเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ และจุดเริ่มต้นที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นก็จากผลงานภาพยนตร์ในเรื่องปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น นอกจากนี้ก็ยังมีภาพยนตร์อีกหลายเรื่องด้วยกัน อย่างเช่นรถไฟฟ้ามาหานะเธอ คืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ข้ามมาที่ผลงานซีรีส์ของสาวคนนี้บ้าง เรียกได้ว่าฮอตเปรียงปรางทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสายลับเดอะซีรีส์กับ 24 คดีสุดห้ามใจ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้กับซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นกับบทบาทของขวัญเรื่องราวก็ยังไม่ได้จบดีนะใครที่อยากให้กำลังใจสาวแพตตี้ก็ไปติดตามดูได้จากซีรีส์เรื่องนี้แล้วกันนะ ปิดท้ายด้วยเรื่องหัวใจของสาวแพตตี้ที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มสุดติดแดนวรเวทดานุวงศ์ที่ก็ยังคอยดูแลรักมาตลอด 4 ปี แม้ว่าจะไม่หวือหวาเหมือนคู่อื่นๆแต่ขอบอกเลยค่ะว่าระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับความรักของคู่นี้เลยจริงๆ
ทีวีพูล Special
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ต้า300เขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
ฮอตขึ้นทุกวันเลยจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสอย่างหนุ่มกันกันตะถาวรที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันในมาตัวร้ายตลอดตลอดแต่เดี๋ยวนี้เห็นทีว่าราศีพระเอกจะเปล่งประกายเข้าตาผู้จัดแบบเต็มๆเลยมีโอกาสได้ up level นั่งแท่นเป็นพระเอกสุดฮอตเต็มตัวสักทีว่าแล้วไปดูเรื่องราวของหนุ่มคนนี้กันเลยดีกว่าว่าจะมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรไปดูกันเลย หนุ่มกันกันตถาวรมีชื่อเล่นว่าฟลุกจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนายแบบนิตยสารก่อนจะประเดิมผลงานการแสดงด้วยละครเรื่องแรกอย่างเรื่องดาวจรัสฟ้า จากนั้นก็ได้เซ็นสัญญาภายใต้สังกัดโพลิพัสแสดงละครเรื่องแรกของค่ายคือเรื่องบ่วงร้ายพ่ายรักโดยรับบทเป็นเชนตัวร้ายซึ่งจากบทบาทนี้ก็ทำให้หนุ่มกันกันตาถาวรได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลท็อปอวอร์ดปี 2009 จากนั้นก็มีอีกหลายเรื่องต่อเนื่องเข้ามาทั้งระบำดวงดาวเธอกับเขาและรักของเรากุหลาบร้ายของนายตะวันเสน่หาสัญญาแค้นและที่กำลังถ่ายทำอย่างเรื่องนางชฎานอกจากละครแล้วหนุ่มฮอตคนนี้ยังมีผลงานโฆษณามิวสิกวิดีโอและยังเป็นดีเจของคลื่น EFM อีกด้วย ปิดท้ายเรื่องราวความรักของหนุ่มคนนี้โดยเรื่องหัวใจที่หวานจนน่าอิจฉาสุดๆ เปิดเผยเรื่องราวความรักกับสาวพลอยแฟนสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมากว่าหลายปีแม้อิจฉาสาวพลอยซะจริงๆ